ไหวอยู่เนาะ อย่าไปเต้นอย่าไปเต้นที่อื่นนะ เต้นอยู่กับพี่ได้แหละเดี๋ยวพี่จะดูแลให้ สุดยอดมากเลยอนาคตอยู่มไหนแล้วลูกมสอง ปีหน้ามสามมึงเชื่อพี่ ก็ถูกแล้วนี่เนาะเออขออนุญาตถอดเสื้อด้านนอกผมรู้สึกมัน ฮ้อนแล้วเออฮ้อนแล้วนะครับผม อยากจะถอดออกหมดเลยกลัวมันมันไม่เหมาะสมไงเด็กๆเยอะ ถอดมันไม่ได้กล้ามใหญ่เหมือนนักร้องคนอื่นสิ แล้วก็หน้าตาก็เหมือนก็สอบหมาแบบนี้ด้วยถอดไปโดนดราม่าแน่ คนอื่นเขากล้ามใหญ่ใช่ไหมอ่ะอย่างเช่นอ่ะไอ้น้องเบคอภิสิทธิ์เนาะ กล้ามมันใหญ่ที่แพ็คมันมีได้หุ่นมัน firm ถอดออกมาสาวกรี๊ดดิ ของผมถอดมาตำรวจฮือฮาเข้ามาเลยนะ แต่ไม่เป็นไรถึงถึงหุ่นผมจะไม่ firm แต่สเปิร์มผมแข็งแรงก็พอแล้ว เด็กอยู่เยอะก็จะดึงไปจังไรอีกแล้วเพราะจริงๆปกติงานจะไปในลักษณะของเอ่อ ตาม ผับตามอะไรที่คนแบบ ฮือฮาเต้นกันเยอะๆมาเจองานแบบนี้ก็ก็เขินเหมือนกันนะเนี่ยเออ วันนี้ก็ น่ารักมากเลยพี่น้องลพบุรีนะครับลพบุรีนี่ถ้าถ้าพูดถึงลพบุรีต้องคิดถึงช้างเนาะถิ่นช้าง ลง อ๋ออันนั้นสุรินทร์สุรินทร์ต้องคิดถึงลิงนะครับผมก็ น่ารักมากนั่งกันเป็นระเบียบจริงๆแล้วเวลาที่ผมไปงานเนี่ยผมต้องเอ่อ มีคนดูแลเหมือนเป็นกาดไปด้วยเพราะว่าบางทีไปเจอคนขี้เมาคนคนพูดไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยก็จะได้เจอกาดผมนะครับวันนี้ก็มาด้วยนะครับก็เดี๋ยวเอามายังไงก็มาแล้วแต่ก็ไม่มีไม่มีเรื่องไม่มีราวอะไรเดี๋ยวผมจะได้เอา เอากาดขึ้นมา เฮ้ย
ออกมาดูแล
ดูแล ดูแลใคร ดูแลตัวเองก่อนไหม ชื่ออะไร
เกลือครับ
ชื่อเกอร์
เกอเกอเกอพี่เขาเรียก
อ้าวยังไม่ได้ทำอะไรเลยได้ตังค์ซะแล้วคุณร้องไปสี่ห้าเพลงเมื่อกี้ได้สี่สิบบาทเองมั้งนะ ขอบคุณครับลูกโอเค โอ้โห ไอจะดูกูเนี่ยทีนี้มึงมาเท่ขนาดนี้ ชื่อเกอร์แต่ว่าตาม เอฟ ซี ที่รู้จักเขาเรียกประสิทธิโชค ประสิทธิโชครู้จักประสิทธิโชคไหม รู้จักใช่ไหมนั่นแหละเขาเรียกประสิทธิโชคบางคนถามว่าเฮ้ยน้องคนที่ไหนวะ เห็นผิวแบบนี้คิดว่าเป็นคนอีสานหรือเปล่าคนที่ไหนไอ้น้อง
คนใต้
คนใต้พี่น้องครับคนใต้เป็นไรใต้วะ
รถชน
หลดชนกันทุยมันคนละใต้ อันนั้นมันใต้ คนใต้นี่อยู่จากวัดอะไรวะ
อยู่กับลุง
อยู่กับลุงอยู่พัทลุงเหรอ
อยู่กับลุงป้าไปตลาด
อ๋ออยู่กับลุงป้าไปตลาด กู ถอดออกก็ได้อะไรเข้าตา อายุสิบห้าปี ไม่ได้เป็นอะไรกับผมหรอกไปเห็นวิ่งอยู่ในหมู่บ้านสองปีที่แล้วตัวแค่นี้ ตอนนี้สองปีขึ้นมานี่หน่อยนึง ก็เลยเอามาเล่นแสดงหนังเล่นละครสั้นอะไรด้วยนะครับฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยก็แล้วกันอ่ะขึ้นมาวันนี้มีความสามารถอะไรให้พี่น้องเขาดู ร้องเพลงได้ไหม แน่ใจนะ กูไม่ค่อยมั่นใจกับมึงเท่าไหร่ ร้องของใคร
พี่แบงค์
โอ้โหพี่แบงค์ วงแคสหรือวงแคสเนี่ย วงแคส ส่งผมมาได้นะ เช็ดน้ำตาได้ไหมลูก ได้นะเช็ดน้ำตาจากประสิทธิโชคจัดไปไอ้หนู เอาให้เขาอึ้งไปเลย เช็ดน้ำตา ขอโทษ มันเสียยึกไปแล้วเนี่ยเพราะไมค์มันเอาไม่ถึงเนี่ยขึ้นไมค์ ก็ไม่บอกก็บอกดิก็สะกิดดิเออขอโทษ กูไม่เอาท่าได้ไหมเกลียดเหลือเกิน มึงเล่นแกล้งมันนะเนี่ยมันจะขึ้นถูกแล้วมึงเล่น ไม่ใช่หรอกมึงร้องไม่เป็นหรอกเต้นได้ไหม ได้ไหมเต้นเนาะโอเค โอ้โหเอา มันมีแค่นี้แหละเอาความสามารถ โอเค are you ready โอ้โหถอดเกิดด้วยยากกูเก็บอีกทีนี้ What are you gonna do song ว่าก็ได้ก็ได้ทำอะไรแต่ ว่าเอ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 ว่าเอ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 ว่าเอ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 ว่าเอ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 ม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 อว่าก็ได้ว่าก็ได้ว่าเอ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 ว่าเอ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 ว่าเอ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 ว่าเอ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 ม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 อ อะไรเนี่ย มึงคิดยังไงมึงโดดลงเวทีฮะ มึงไม่ได้ดูเลย ขาหักแล้วมั้งน่ะ ว่าเอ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 ว่าเอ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 ว่าเอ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 ว่าเอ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 ว่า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  โอ้เต้นแค่นี้หน้าเหลืองไปแล้วนะครับเฮ้ยมานี่ โอเค ก็เสียงปรบมือให้ประสิทธิโชคนะครับผม มาสิ ฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยทางทางเพจนะครับเรื่องหนังสั้นนะครับประสิทธิโชคกับพวกเราก็แสดงกันไปนี่เอามาแค่นี้แบบบางทีไปตามงานได้ได้ทิปเป็นโอ้ สองพันสามพันก็มีนะแต่ว่า พ่อก็ แก่แม่ก็แก่ บ้านก็ ลำบากถามว่าหุ่นมันสรีระแบบนี้จริงๆน้องมันก็เป็นคนไม่สมประกอบนะฮะ มึงก็เศร้าซะเขาไม่เชื่อกูพูดเลยทีนี้ พอได้มีรายได้ให้น้องมัน พอให้เฮ้ย เงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่ๆเมตตาขึ้นมา เอาไปทำอะไรลูก
ปั่นสล็อตครับ
กูว่าแล้วทักมาหากูทีละห้าสิบบาทพรุ่งนี้คืนพรุ่งนี้คืน หยอกน้องมันเอาไปจุนเจือครอบครัวโอ้ โอเคอ่ะสวัสดีพี่ๆเขาก่อนจากลาไป อ่าอ่ะรับรางวัลจากพี่ไปมารับรางวัลไปเนาะ โอเค โอ้เรามานั่งใส่สุภาพ อ่ะ อ่ะผลงานเพลงต่อไปนี้นะครับจากบุ๊คสุปการ